สวัสดีครับอยู่กับ HUMVEE CAMPER นะครับวันนี้ผมไปทริปราชบุรีครับไปสวนผึ้งนะครับ แต่ขับมาได้ ถึงมอเตอร์เวย์ครับ เรียบร้อยปูเขียวผม ความร้อนขึ้นโอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เลย ได้โชคดีครับได้พี่เล็กนะครับ ช่องเล็กลำลูกกานะครับ นำรถมาเปลี่ยนให้ผมนะครับโอ้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ โอ้โหแล้วก็เอาปูเขียวผมเข้าอู่เล็กลำลูกกาไปแล้วครับ ตอนนี้เราก็เลยได้เจ้า หัวจรวดนะครับ โฟร์ wheel นะครับ เครื่อง วัน เค แซด นะครับ มาใช้งานครับต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ นี่ครับเราเอารถตู้กันมานะครับวันนี้นี่รถพี่เล็กครับ หัวจรวดนะครับยกห้าให้นี่ของผมนะครับ นำคันนี้มาครับ อ่าโตโยต้า เครื่องเป็น วัน เค แซด นะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี Full Time ในคันนี้นะครับ วันนี้คันนี้มาครับแล้วก็ ก็จะมีรถของ Woody นะครับ แล้วคันนั้นรถนาออสครับ นะครับรถนาออสนี่ตอนนี้เราอยู่ที่สวนผึ้งนะครับ แวะอยู่หน้า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสวนผึ้งนี่นะครับตรงนู้น นี่กำลังซื้อของอยู่ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเมนูอะไรวันนี้ อ่า นะครับ ซื้อพุดดี้นะครับ พุดดี้ซื้อของอยู่นะครับผมมา <laughs> อะไรนะพี่อะไรผักไข่
ไข่ครับ
นี่ครับ นี่ก็พี่เล็กนะครับ แต่พี่เมนูอะไรอ่ะ
เอ่อผัดเผ็ดงูเห่า
เฮ้ยงูเห่าเลยเหรอ บ้าไปแล้ว นะครับแล้วก็พี่จุ๋มนะครับน้าออสเฮ้ย เดี๋ยวรอพี่ต๋องมานะครับ
สองไหนอ่ะ
ถึงไหนแล้วไม่แน่ใจ
ต่อแล้วก็มี
มีปลาฉลามมาด้วย
น้าเมธนะครับ กับพี่เอนะครับรออยู่แล้วนะครับนี่ก็เราแวะซื้อของนะครับ เพียบเลย นี่ก็เป็นร้านค้าตรงข้าม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ ผมว่าจะ จัดไก่ทอดไปสักหน่อยนะ นี่ครับ นี่โครงอะไรครับพี่
สามสิบครับ
เอาสักสองโครงสับไปหน่อยครับ
สามสามเป็นชิ้นและสามเอ็ดนะ
สับชิ้นครับ
สามชิ้นเนาะ
หลังจากที่พวกเราได้เสบียงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกเดินทางกันสู่จุดหมายปลายทางของเราครับ ก็คือเนินสวรรค์นะครับ อยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับ หรือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักกันในนามของโป่งแห้งครับ เป็นสถานที่ที่ ทุกคนมาเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยครับกับสถานที่นี้นะครับ ซึ่งเป็นฐานของ พี่ๆทหารพรานนะครับ นี่ครับผมก็ถึงจุดนี้ครับเลี้ยวขวาเข้ามาเลยครับ ก็ขับตรงเข้ามานะครับ บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยมาสวนผึ้งที่ใดเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านหรือว่าธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ผมก็ถึงบ่อน้ำนะครับ จุดนี้เนี่ยนะครับก่อนขึ้นที่ ฐานบริการโป่งแห้งนะครับหรือว่าเนินสวรรค์นั่นเองครับ นี่ครับจะอยู่กับจุดแลนด์มาร์คตรงนี้นะครับจะเป็นโบสถ์นะครับ ของชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ตอนนี้เราก็ครบทีมแล้วนะครับ อ้ายขาดพี่เสือเหลือพี่เสือก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันนั่นนะครับ เหลือ อ่าพี่เสือ ครับพี่เสือตาม
หลังจากที่ผมเดินทางมาเจอกับ น้ำเมธแล้วก็พี่เอเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินทางกันต่อครับ ขึ้นสู่เนินสวรรค์ครับ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เนี่ย นะครับผมได้ขออนุญาตจาก พี่ๆ ทหารพรานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แจ้งเขาก่อนนะครับว่าจะขึ้นไปกี่คันขึ้นไปเที่ยวกันกี่คนนะครับ ก็พี่ๆก็ใจดีมากเลยครับอนุญาตให้พวกเราขึ้นไปเที่ยวได้นะครับ เป็นไงครับบรรยากาศตอนขึ้นบนเนินสวรรค์เนี่ย สวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศระหว่างทางกันครับ เมื่อเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางเราแล้วครับ
ครึ่งทางแล้วนะครับ ไม่ถึงทางถึงแล้ว
อยู่ข้างบนนู่นครับ เราก็เลยแวะถ่ายรูปกันหน่อยครับจุดนี้ครับสวยมากๆครับ
อยู่นู่นครับ จุดหมายปลายทางของเราอยู่นู่น นี่ครับกำลังไปครับเดินทางกันต่อครับ ไป สุดยอดครับสุดยอด
หลังจากที่เราเดินทางมาสักพักนะครับ เราก็ ขึ้นมาสู่จุดสูงสุด หรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ แต่ว่าก็คือจุดหมายปลายทางของเรานี่เองนะครับ ก็คือบนเนินสวรรค์นะครับ จากเส้นทางสองข้างทางที่เดินทางมาเนี่ย สวยงามมากจริงๆครับ ไม่ผิดหวังเลยครับที่มาสวนผึ้งในคราวนี้ และแล้วนี่ครับก็ถึงทางเข้าแล้วครับ คือฐานปฏิบัติการนะครับโป่งแห้งนะครับ ของพี่ๆทหารพรานนะครับ ที่คอยปกป้องผืนแผ่นดินตามแนวชายแดนของประเทศไทยเรานะครับ สวยงามมากๆเลยครับ
นี้เราถึงเรียบร้อยแล้วนะครับที่เนินสวรรค์นะ
สวรรค์
เฮเวนแลนด์
เนินสวรรค์ชั้นเจ็ด
เฮ้ยเจ็ดเลยอ่ะ นี่เราอยู่ที่ฐานบริการโป่งแห้งสองนะครับ
นู่นนู่น นั่งนั่งไหน ข้างล่างนี่อ้อมไปอ้อมไปข้างหลัง
ฮะ มันร้อนเปิดไม่ได้เปิดได้เหรอ
ได้ดิ
เฮ้ย
ฟ้าด้วยนะ นี่ก็ได้นอกรั้ว
เออเหมือนกันนะ โอ้ สุดยอดครับตอนนี้ อ่านี่นะครับเป็นเทคนิคของการ <laughs> เอารถข้ามหลุมว่านี่คือเทคนิคนะครับของพวกเราในการเอารถข้ามร่องนะครับต้องให้เจ้าของ ให้เจ้าของอู่ยกข้ามร่องนะครับนี่ โอเคโอเคนะไป พอแล้วเสียเวลา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
รถเชยแป่ง
อายุก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้วนะ อ๋อน้าเต็นท์มา
นอนเต็นท์นอนเต็นท์
เอาเต็นท์มา
บอกเลยนะครับว่าการเดินทางขึ้นเนินสวรรค์ในครั้งเนี้ย คุ้มค่าการเดินทางมากๆนะครับ เดอะแก๊งพี่ๆน้องๆผมเนี่ยถูกใจมากๆครับ รู้สึกเหมือนได้ชาร์จพลังจากการทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยครับ เดี๋ยวขอไปทานข้าวปาร์ตี้กับเพื่อนๆก่อนนะครับ สุดยอดบรรยากาศจริงๆครับที่นี่ นี่ครับตอนนี้ก็ ประมาณหกโมง ยี่สิบนะครับ โหดูหมอกเลยครับ สุดอะ โอ้ ว้าว ยอด การเดินทางทุกการเดินทางนะครับ มักมีเรื่องราวที่น่าจดจำ กับการเดินทางครั้งนี้เนี่ย ตื่นมาผมเจอกับทะเลหมอกแบบนี้ดูสิครับ โอ้มันชื่นใจมันสวยไปหมดเลยครับ และแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับนะครับ การได้มาเที่ยวพักผ่อน กับบรรยากาศดีๆกับเพื่อนที่รู้ใจเนี่ย เหมือนการชาร์จพลังนะครับ นำความสุขกลับไปทำงานที่เรารักกันต่อครับ ระหว่างที่ผมเดินทางกลับเนี่ยหมอกก็ยังปกคลุมอยู่เต็มพื้นที่เลยนะครับ มันช่างมีความสุขจริงๆครับ ช่วงที่ผมเดินทางกลับนะครับ ก็ได้พบกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ ก็มาทำการเดินเขานะครับ เดินขึ้นไปสู่ จุดที่ผมลงมานะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ speak English ครับไม่ใช้ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดที่มีมาในการรู้จักภาษาอังกฤษได้คุยทักทายกันด้วยครับ
ครับ
ครับ Where you from?
Uh, U S.
Oh, U S. Okay.
Beautiful.
Yes.
Beautiful.
I love it.
Awesome. What's up, my friend? Have a nice day.
Okay, nice to meet you.
Nice to meet you.
เป็นยังไงบ้างครับ ภาษาอังกฤษผม พอพูดรู้เรื่องไหมครับ แล้วผมก็เดินทางกลับนะครับ ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศนี้เลยครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่คอยติดตามช่อง HUMVEE CAMPER นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวยมากๆครับ